สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับมิรักแฟนมวย กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็จะได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวย เป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นคิวของมวย ช่องสามเวทีอ้อมน้อย อที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณ วันนี้มุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นำข้อมูลมวย ดีๆมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มวยช่องสามเวทีอ้อมน้อยที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณ คู่ที่หนึ่งเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งรุ่นหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ เวทีมวยอ้อมน้อย ระหว่างนักมวยทางด้านมุมแดงนะครับ การชัยจิตเมืองนนท์ จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ คีรีหลวงชห้าพยัคฆ์ พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับ ฟอร์มของฝ่ายแดงการชัยก็มีชนะคะแนนไก่ชนมวยไทยเจ้าลำโขงที่ลุมพินี ชนะคะแนนออฟไซด์หัวลงน้ำแข็งที่ลุมพินี ไฟสุดท้ายนี่แพ้คะแนนออฟไซด์หัวลงน้ำแข็ง ที่ ราชดำเนินนะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่ง <coughs> ก็ยังถือว่าฟอร์มไม่ธรรมดานะครับ เรามาดูฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินคีรีหลวงนะครับ ก็มีชนะคะแนนเทพลิขิต ศิษย์อาจารย์เช้าที่ราชดำเนิน ชนะคะแนน เทพลิขิตศิษย์อาจารย์เช้าที่ช่องห้า ไฟสุดท้ายนี่ชนะน็อกยกสามพลังพลลูก ปากน้ำที่ช่องห้า สามฟอร์มหลังของฝ่ายน้ำเงินนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ สดมากๆชนะรวดสามฟอร์มหลังนะครับ ฝ่ายแดง การชัย เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ แล้วก็มีลูกศอกที่อันตรายลูกนี้เป็นลูกเก่งของการชัยเลยนะครับมีศอกที่อันตรายมากส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยฝีมือ ครบเครื่องนะครับโดยเฉพาะแข้ง แข้งนี่ ออกได้รวดเร็วมากนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่เรียกว่าคู่นี้ มวยฝีมือปะทะมวยฝีมือนะครับ ซึ่งเป็นการชิงแชมป์นี่คะแนนต้องออกเป็นยก ฝีมือทั้งคู่นี้ก็ต้อง ชิงจังหวะกันออกอาวุธใครเร็วกว่าคนนั้นก็ได้เปรียบนะครับ <coughs> ซึ่งมองแล้วยังไง ผมว่า ลูกแข้ง น่าจะถึงก่อน อาวุธอย่างอื่นนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่มีแข้งที่รวดเร็วมากส่วนฝ่ายแดงนี่ฝีมือเหมือนกันมีแข้งแต่ว่า อาจจะมีศอก คอยรบกวนคู่ต่อสู้อีกยังไงผมยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นคีรี หลวง ขอโทษนะครับคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์ฝ่ายน้ำเงินน่าจะอาศัยฝีมือเพียงแข้งที่รวดเร็วนี่คอย ชิงทำก่อน อ่าแล้วก็สะสม ตุนไว้ อาศัย อาวุธที่เร็วกว่าแล้วก็ตุนไว้ยกละนิดละหน่อยสุดท้ายแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะฝ่ายแดงการชัยจิตเมืองนนท์พร้อมกับคว้าแชมป์ รุ่นร้อยปอนด์เวทีอ้อมน้อยไปครองได้นะครับคู่นี้ชอบฝ่ายน้ำเงินครับแต่ว่าต้องบอกก่อนค่อนข้างสูสีนะครับคู่นี้แต่ปลายๆยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ <coughs> ขยับมาดูกันคู่ที่สองนะครับเป็นมวยรอบม้าบินครั้งที่สองนะครับฝ่ายแดงนี่สันเพชรสพลสุพรรณบุรี จะพบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิมนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เรามาดูฟอร์มก่อนนะครับฟอร์มของฝ่ายแดงสันเพชรนี่มีแพ้คะแนนยอดแสนเก่งอำนาจมวยไทยที่อ้อมน้อย ชนะคะแนนขวัญล่าสอสุนันชัยที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนกุมารเงินจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยสามฟอร์มหลังก็มี แพ้สองแล้วก็ ชนะหนึ่ง ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองย่านะครับก็มีแพ้คะแนนม้าศึกเล็กอบต กัมพีที่ไทยรัฐแพ้คะแนนกุมารเงินจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนน ขวัญล่าสอสุนันชัยที่อ้อมน้อย สามฟอร์มหลังนี่ก็มีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่ง <coughs> แต่ฝ่ายสุดท้ายนี่ฝ่ายน้ำเงินที่ชนะกองล่าไว้ค่อนข้าง สวยมากสวยงามมากนะครับ ฝ่ายแดงสันเพชรนี่เป็นมวยฝีมือนะครับ สูงยาวฝีมือ แต่ข้อเสียคือปลายๆนี่แรงปลายไม่ค่อยดีนะครับมีเหี่ยวมียุบมีย่นอยู่บ่อยสำหรับฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินนี้เป็นมวยฝีมือเหมือนกันฝีมือชนฝีมือสูงยาวฝีมือมีขวางหน้ามีดันแทง แต่ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพราะว่าฝ่ายแดงนี่ ปลายๆนี่ชอบมีย่นมียุบมีเหี่ยวอยู่ เป็นประจำนะครับผมว่า ปลายปลาย ฝ่ายฝ่ายแดงเหี่ยวนี่เป็นโอกาสที่ดีของฝ่ายน้ำเงินที่จะแซงเอาชนะไปได้ยังไงผมก็ยังชอบไปที่ ฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิมนะครับปลายๆน่าจะแซงเอาชนะสันเพชรสพลสุพรรณบุรีไปได้เนื่องจากว่าแรงปลายไม่ค่อยดีนะครับฝ่ายแดงชอบฝ่ายน้ำเงินครับคู่นี้ ขยับมาดูกันที่คู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับก้องธรณีสอบุญเยี่ยม จะพบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดขุนทัพสกสุไหงยิม พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับคู่นี้ต่อกันหนึ่งปอนด์ฝ่ายแดงก้องธรณีนี่ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดขุนทัพนี่ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับเนื่องจากว่าฝ่ายแดงนี้กระดูกมวยดีกว่า ก็เลยต้อง ต่อน้ำหนักเพื่อความเหมาะสมนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับฟอร์มของฝ่ายแดงก้องธรณีก็มีชนะน็อกยกสอง ดอกไม้เงินปอพงสว่าง แพ้น็อกยกสาม เพชรชาชาชาวไร่อ้อยฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนสุริยันเล็กอบต.กัมพีที่ราชดำเนินนะครับสามฟอร์มหลังก็มี ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สอง ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินยอดขุนทัพก็มีชนะคะแนนเจนบซูจีบะหมี่เกี๊ยว ที่ พี พี ที วี ชนะคะแนนกิจทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชที่ไทยรัฐ ฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะนอกยกสามโคชสารเล็กกอกำมนาที่ไทยรัฐนะครับ สามฟอร์มหลังของฝ่ายน้ำเงินนี่สดมากครับชนะรวดสามไฟเลยนะครับเป็นนักมวยที่ฟอร์มสดมากๆนะครับ <coughs> ฝ่ายแดงก้องธรณีนี่ซ้อมอยู่ค่าย สอบุญเยี่ยมนะครับรามอินทรามี บุญเยี่ยมพลสิทธิ์เป็น หัวหน้าค่ายส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ยอดขุนทัพนี่ซ้อมอยู่ค่ายสกสุไหงยิมนะครับ สารยาจังหวัดนครปฐมโดยมีสมจิตคุ้มแว่นเป็น หัวหน้าค่ายนะครับฝ่ายแดงก้องธรณีนี่เป็นมวย ฝีมือนะครับ มี ซ้ายทั้งแถบเรียกว่าเรียกว่าซ้ายทั้งแถบเป็นมีแข้งซ้ายมีหมัดซ้าย มีศอกซ้ายลูกลูกเก่งก็คือศอกนะครับ มีศอกที่อันตรายมากนะครับเรียกว่าซ้ายทั้งแถบ สำหรับก้องธรณีลูกศอกนี่ อันตรายมากสำหรับคู่ต่อสู้ส่วนยอดขุนทัพนี่ เป็นมวยเข่าสูงยาวเข่ามีขวางหน้ามีแทง เป็นมวยเข่านะครับ คู่นี้ถ้าเรียกกันว่าฟอร์มก็ต้องฟอร์มสดก็ต้องยอดขุนทัพฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มสดสวยมากสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดนะครับแต่ส่วนถ้าเรื่องกระดูกมวย ก็ต้องเป็นทางด้านก้องธรณี สอบุญเยี่ยมนะครับ กระดูกมวย ชั้นเชิงมวยนี่ เหนือกว่านะครับ ประสบการณ์มวยก็เหนือกว่าก็เลยต้องต่อให้หนึ่งปอนด์แต่ถ้าเรื่องความสดก็ต้องฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มสดหลายๆชนะรวด ก็ต้องเลือกเล่นเอานะครับวันนี้ถ้าเกิดชอบกระดูกมวยก็ฝ่ายแดงชอบความสด ความห้าวก็ต้องฝ่ายน้ำเงิน แต่ยังไงคู่นี้ถ้าผมชอบนะครับผมก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงก้องธรณีสอบุญเยี่ยมนะครับถึงว่าถึงแม้ว่า ฟอร์มไม่ค่อยสวยหรูนักแพ้ แพ้มารวดเลยสองไฟหลังมีชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองแต่ว่าการแพ้สองครั้งหลังนี่เป็นการแพ้ที่ แพ้ให้กับนักมวยที่ฝีมือดีแล้วก็กระดูกมวยดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าแพ้นักมวยดีๆมาไม่เสียของส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะรวดก็จริงแต่ว่าอาจจะชนะนักมวยแบบกระดูกยังไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นกระดูกมวยของก้องธรณีค่อนข้างได้เปรียบจึงต้องต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ยังไงผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องธรณีสอบุญเยี่ยมน่าจะอาศัยกระดูกมวยประสบการณ์มวยที่เหนือกว่าแล้วก็ เบียดแซงเอาชนะยอดขุนทัพสกสุไหนยิมไปได้แบบบุดหวิดนะครับคู่นี้น่าจะสูสีอีกคู่หนึ่งครับชอบไปที่ฝ่ายแดงก้องธรณีสอบุญเยี่ยมครับ ขยับมาดูกันคู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับสอนทองต่อหลักสอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเผด็จศึกสกสุไหงยิม พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับฟอร์มของฝ่ายแดงสอนทองก็มี ชนะคะแนนสีธนัญชัยนำแสงก่อสร้างที่อ้อมน้อย ชนะคะแนนยอดธงเทพสอกินมีที่ราชดำเนิน ฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะน็อกยกห้าเผด็จศึกสกสุไหนสุไหงยิมนะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินเผด็จศึกนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรมงคลสกุลวงศ์ที่ พี พี ที วี แพ้คะแนนเพชรมงคลสกุลวงศ์ที่ราชดำเนินฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้น็อกยกห้าให้กับสอนทองต่อหลักสองที่อ้อมน้อยคือคู่ชกในวันนี้นะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่เคยพลาดท่าแพ้น็อกให้กับฝ่ายแดง ที่เวทีแห่งนี้นะครับยกห้าวันนี้ ถือโอกาสนี้มาแก้ตัวใหม่ขอแก้มือนะครับซึ่งวันนั้นหมดสี่ยกนี่ฝ่ายน้ำเงินเป็นต่อค่อนข้างไกลนะครับ แต่ว่ายกสุดท้ายคุมไม่อยู่มาพลาดโดนหมัดของฝ่ายแดงแพ้น็อกไปเรียกว่า สำเพ็งไหม้ไปเลยนะครับวันนั้นจะจะกินอยู่แล้ว กินกินไปแล้วครึ่งคอนะครับต้องคายออกมาอีกแพ้น็อกแบบพลิกล็อกนะครับวันนี้ มาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งขยับน้ำหนักขึ้นมาอีกสองปอนด์วันนั้นต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์วันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ซึ่ง ความได้เปรียบต้องอยู่ที่ ฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้ฝ่ายวันนั้นที่ต่อยกันหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นี่ฝ่ายน้ำเงินได้สูงได้ลอยกว่านิดหน่อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขยับน้ำหนักมาความได้เปรียบก็น่าจะอยู่กับนักมวยที่ได้เปรียบเรื่องความสูง น่าจะเป็นทางด้านเผด็จศึกซึ่งได้เปรียบเรื่องความสูง สอนทองนี่เป็นมวยเข่านะครับส่วนเผด็จศึกนี่เป็นมวยฝีมือขวางหน้าค้ำแทง ยังไงวันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเผด็จศึก สกสุไหงยิมนะครับถ้าป้องกันหมัดดีๆนะครับคุมให้อยู่ยังไงวันนั้นผมนะว่าน่าจะชนะสบายๆอยู่แล้ววันนั้นพลาดท่าเองนะครับวันนี้ต้องก็เลยต้องมาขอแก้มือใหม่ยังไงต้นๆนี่นำไปก่อนแน่ๆไปปลายถ้าคุม ดีๆป้องกันหมัด อย่าให้หลวมยังไงผมว่าน่าจะ ถอนแค้นเอาชนะไปได้นะครับวันนี้ได้เปรียบเรื่องความสูงด้วยสูงกว่าร้อยกว่านิดหน่อยนะครับผมก็เลยยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเผด็จศึกสกสุไหงยิมน่าจะอาศัย ความสูงที่ได้เปรียบนิดหน่อย แล้วก็ชิงทำชิงออกอาวุธก่อนปลายๆถ้าคุมให้ดีๆผมว่าน่าจะ แก้ตัว ถอนแค้นได้สำเร็จนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเผด็จศึกสกสุไหงยิมนะครับ สำหรับวันนี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าในมวยไทย อ้อมน้อยช่องสามนะครับ ตามโปรแกรมที่ลงไว้นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าน้ำหนักมวยก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นมวยที่ชอบก็ต้องมีการอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องติดตามกันติดตามข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทในวันที่นักมวยขึ้นชกนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ